ไปโรงเรียนปะ ลุก
ไปโรงเรียนปะ
ไปโรงเรียน
Dig คือขุด dig คือขุด กินหมดเลยเหรอคนเดียวน่ะ
นี่อยู่นี่ พีเตอร์ไปโรงเรียนครับปะ
ไปโรงเรียนปะ
เอาเนื้อไปกินด้วยก็ได้ปะแบ่งเพื่อนด้วย
ปะลุก
ลุก ลุกขึ้น
แอร์ก็ปิดแล้วปะ ปะปะ ไปโรงเรียน รองเท้าอะไรใหญ่
รองเท้าอยู่ ริมสระ
ใครฉี่แตกใส่ที่นอนเนี่ยฮะ ล้นเลยฉี่จนล้นเลย อยู่ริมสระเหรอ ปะไปกินนมเปรี้ยวแล้วก็ไปโรงเรียนปะ
ไปลุกขึ้นลุกขึ้นครับคนรอ ไปมา จะบอกเนี่ย ไปโรงเรียน
มีการโยนแล้ว
ไป
แม่ พอดีเลยยายก็อยากกิน
ว่าดีแหละยายไปเก็บไว้ให้ตาไป
ไปโรงเรียน
คนเก่ง
ถอดพัดลม
คนเก่งคนเก่ง โอ้พีเตอร์หลานยายเก่งมากเอานมเปรี้ยวไป เดี๋ยว
อ่ะให้ตาให้ตาให้ตาแกะให้
มามามา
ให้ตาแกะถุงให้
ครับขอบคุณครับ ตาแกะให้นะ อ่ะ
ถ่ายรูปมา
อ่ะ ยายแต่จะเจาะให้สิ
เอา จะเจาะเองใช่ไหมโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะทุกครั้งเจ้าก็เจาะให้เบิร์ดบ่
หืม
ทุกครั้งเจ้าก็เจาะให้เบิร์ดบ่
นี่เธอนี่เธอเดียวหันละ
กล้องจ่อๆอยู่เนาะ
<laughs> ยานบริการร้านบ่
อืม
โอ้ย นั่นแหละเจ้า
เมื่อคืนนี่ส่งให้แม่แบบบ่มีอย่างเลยนะ
อ่า
กินเกี่ยงสอนไปฟิวไปไปโรงเรียน
พี่ไปโรงเรียนปะ
ไป
ไปใส่รองเท้าปะ มามา ไปหาเพื่อนเพื่อนเยอะแยะเลยที่โรงเรียนน่ะ
เพื่อนรอแล้วน่ะ
ไป
คุณครูก็รอแล้วพีเตอร์เมื่อไหร่จะมาเนาะคุณครูอ่ะ
ไปยายปะ
เอาเจอทุกเรียน
ฮะ
ทุกเรียน
เออ เล่นน้ำเหรอ ดูเลยนะทุกเรียนใส่รองเท้าใส่รองเท้ามา ฟิวใส่รองเท้าเอานมเปรี้ยวมาด้วยไปไหน อะไรวะ ทุเรียนอะไร โอ้ย ทาใส่เกือบ ครับทุกตักตักตัก ใส่รองเท้าเร็วใส่รองเท้าก่อนไปโรงเรียนเร็ว ใส่รองเท้าใส่รองเท้ามาใส่รองเท้า โอ้ย เดี๋ยวมันมาหุ่นจะคว่ำดิ มานี่เร็วมาใส่รองเท้าจะไปโรงเรียนแล้ว โอ้รถตักครับรถตักมามามา มาเลิกเล่นได้แล้ว ฟิวทำไมเดี๋ยวนี้ชอบลีลา โอ้โห ฟิวฟิวไปโรงเรียน เบิ้งเบิ้ง ไปหน่อยนี่ ครับตุกตักตุกตัก นั่ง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  ครับครับ อุ้ยมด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 เดี๋ยวมดกัด เดี๋ยวมดจะกัด มดจะกัดโอ้โหมดจะกัดพูดสามคำแล้วเว้ย นี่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 อันนั้นเงาะอันนั้นเงาะ ไม่ใช่องุ่นอะ นมเปรี้ยวกินไม่หมด นมเปรี้ยวกินให้หมดก่อนอ่ะนมเปรี้ยว เพื่อนเพื่อน อ่ะสะพายกระเป๋า พายกระเป๋าหน่อย สะพายกระเป๋า ถือขนมด้วย ถือขนมด้วย อะไรนะ ไปโรงเรียน ขึ้นรถขึ้นรถ
รถชน
เดี๋ยวรถชนนะมา เดี๋ยวรถชนมามามา เมื่อไหร่จะเปิดประตูเองเป็นอ่ะ จับขวดนมดีๆ อย่าให้ขวดนมล้ม โอเค อันนี้ยายนะคะ มาบ๊ายบายยายบ๊ายบาย
วายใจ
บายยาย บายยาย
บาย
บายยาย
รักเพื่อนนะคะไม่ตีเพื่อนนะเอาระวังขวดนมลูก
เอาแล้วนั่นเดี๋ยวอยู่ขังมันน่ะดิ
ฮะ
อยู่ขังเพิ่นนั่นเดี๋ยว
เอออย่าลืมมาลงให้
บายยายยัง ไปจุ๊บยายก่อนนะ ยายจุ๊บจุ๊บใจมาจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยอ่ะฟิลเตอร์จุ๊บจุ๊บใจหน่อย จุ๊บ เอาไปโรงเรียนไปโรงเรียนทีนี้ไปโรงเรียนบ๊ายบาย
พูดอะไรฟังคุณครูนะคะ
ครับ
ไป
ไปโรงเรียนกัน ไปโรงเรียนก็ไปสาย แต่ไม่มีไม่ไป <laughs> ใช่ไหมพีเตอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> แม่ว่า เนี่ยแบบว่าบอกเนี่ยมาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้ากันนะเสร็จมาเร็ว มามา โอ้ระวังล้มระวังล้ม นะ โอเคอยู่ข้างหน้าข้างหน้า โอ้โห โอ้โห รถชัก ชักครับรถชัก ครับ แล้วส่งของอ่ะรถชัก ครับชักชัก โอ้มีรถมาด้วย เดี๋ยวรถชนกัน เออเดี๋ยวรถชนกันไหน ไปไหนเนาะเนี่ยผู้สาวเนี่ย รถถักจะจอดแล้ว จอดข้างทาง โอ้จอดแล้ว ขับจอดแล้วเราแซงแล้วแซงรถทรัคแล้วไปดูลำไย ลำไย นี่มีเคอรี่สีส้มด้วยสีแสดสีแสดนี่เคอรี่สีแสด แสด โยกสับรถก็ยายพรรถยายพร ของเข็ม <laughs> ยายพร วันนี้ไม่มีตลาดนัดวันจันทร์ก็เลยรถไม่เยอะ รถไม่เยอะวันนี้รถไม่ เยอะ จะถึงโรงเรียนแล้ว จะถึงโรงเรียนแล้ว มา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  เลี้ยวเข้าโรงเรียน ไปโรงเรียนกันโอ้โอ้นมนมนมหล่นนมหล่นโอ้นมอะไรนมอะไรนมอะไรหล่น อย่าบีบอย่าบีบ บีบอย่าบีบ ดูดให้หมดเร็ว ดูดให้หมด ดูดให้หมดเร็วจะได้ทิ้งให้เร็ว โอ้เพื่อนเข้าห้องหมดแล้วมันร้อนแดด มาสาย มาเกือบ9 โมงเลย8:40ไป เตรียมลงนะอ่ะขยาวหมดยังหมดยัง หมดยังโอ้หมดแล้วเก่งจังเลย นั่นไปกินให้เอาแค่ขี้ดังแค่ขี้ดังเสริมหล่อก่อน เอาลงมา ให้จับไหม เอาลงเอง อย่า งั้นเปิดรั้วให้ ไป สวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสิ สวัสดีครับคุณครูก่อนสวัสดีค่ะ ปีเตอร์สวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีครับก่อน
มือไม่มือลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก้มหัวลงก้มหัวลง
สวัสดีค่ะ
ครับน้องแฝดด้วยน้องแฝดสวัสดี
อ่ะสวัสดีครับน้าแฟดด้วย
ก้มหัวลงงามๆสวัสดีค่ะสวัสดีครับไปลูกไป
ครับ บ๊ายบายบ๊ายบายไปโรงเรียน
บ๊ายบาย
ให้คุณยายหน่อยเร็วๆ
โอ้ยกระเป๋ามันสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีค่ะ